กุนซือทัพเจลีก อดีตนายเก่าธีราทรธีรศิลป์จ่อคุมทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก คัมแบ็กร่วมงานกันอีกครั้งสำหรับปีเตอร์ชคามอฟสกี้กับธีรศิลป์ แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทย เมื่อมีรายงานว่าสโมสรบีจี
ส
ปทุมยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกกำลังบรรลุข้อตกลงตัวปีเตอร์ชคามอฟสกี้เฮดโค้ชชาวออสเตรเลียเข้ามาคุมทัพในฤดูกาลหน้าโดยฤดูกาลนี้บีจี
คว้า
ปทุมยูไนเต็ดหัวหน้าโค้ชมาแล้ว2รอบ
เป็น
โดยก่อนหน้านี้ใช้บริการของมาโกโตะเทกุระโมริก่อนจะเลือกเปลี่ยนมาใช้แมตต์สมิธ สำหรับปีเตอร์ชคามอฟสกี้กุนซือชาวออสเตรเลียวัย 44 ปี ผ่านประสบการณ์มากมายในเจลีกญี่ปุ่น ทั้งกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ชิมิสุเอสพาวและมอนโตดิโอยามากาตะ ผ่านการร่วมงานกับ2แข้งท็อปทีมชาติไทย อย่างธีราทร บุญมาทัน และธีรศิลป์ แดงดาในนามทีมชาติ
ด้วย
เขาเคยคุมทีมชาติออสเตรเลียชุด U17 มาแล้ว11 นักเตะและโค้ชยอดเยี่ยมรีโวไทยลีก 2022-2023 นัดที่ 26 ไทยลีกประกาศ 11 ผู้เล่น และกุนซือยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 26 ระหว่างวันที่ 8-9 เมษายนที่ผ่านมา ด้วยในสัปดาห์นี้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดมีชื่อติดโผเข้ามาถึง 3 คนด้วยกัน นำโดยสุภชัยคมศิลป์โค้ชผู้ฝึกสอน สารัตอยู่เย็น และธีรศิลป์ แดงดายิง1จ่าย2ในเกมเปิดรังแซงชนะนครราชสีมามาด้า
ที่
5-2 ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่โกงความตายกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนทีมแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็กลับมาคืนฟอร์มเปิดบ้านไล่ต้อนลำปาง FC สบายๆ 2-0 ขออีกแค่1แต้มก็จะการันตีคว้าแชมป์ลีกสมัยที่
โดย
8 ทันทีกับอีก 4 นัดที่เหลือในวีคนี้มีชื่อผู้เล่นติดมา1คนคือลอนซาน่าดุมบูยาที่ยิงไป1ประตูในเกมดังกล่าวจากลูกจุดโทษ
ซึ่ง
ปิดท้ายที่เมืองทองยูไนเต็ดยังคงเดินหน้าเก็บชัยชนะเป็นเกมที่ 7 ติดต่อกันในลีกและยังไร้พ่ายเป็นเกมที่ 8 ในลีกด้วย หลังเปิดรังไล่อัดขอนแก่นยูไนเต็ด 2-0 ทำให้มีผู้เล่นติดโผเข้ามา 2 คน ได้แก่วีรเทพป้อมพันธ์และเวเลนพอปที่ยิงไปอีก1ประตูในเกมดังกล่าวเช่นกัน สำหรับทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 16 มีดังนี้ ผู้รักษาประตู สรานนท์อนุอินทร์ ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด กองหลัง สุพนันท์บุรีรัตน์ การท่าเรือเอฟซี วิกเตอร์คาโดโซ ลีโอเชียงรายยูไนเต็ด สหรัฐปองสุวรรณ พิธีประจบเอฟซี กองกลาง สหรัฐอยู่เย็น บีจี ปทุมยูไนเต็ด วีรเทพป้อมพันธ์ เมืองทองยูไนเต็ด รัศมีคาราบูเอ พีทีประจบเอฟซี โมฮัมเหม็ดออสมัน ลำพูนวอริเออร์ กองหน้า วิลเลียนพอป เมืองทองยูไนเต็ด ธีรศิลป์ แดงดา บีจี ปทุมยูไนเต็ด ลอนซาน่าดงบูยา บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม สุภชัยคมศิลป์ บีจี ปทุมยูไนเต็ด